สวัสดีครับ เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง หน้าที่ ห้า นะครับ มาดูโจทย์คำถามของเขานะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับ เขาให้แสดงวิธีการหาคำตอบโดยเขาให้โจทย์คำถามมานะครับ เป็นโจทย์นะครับ เราจะต้องทำการตีโจทย์ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ แล้วเขาถามอะไรนะครับ ให้ถอดโจทย์ตัวนี้ออกมาเป็นวิธีการหาคำตอบนะครับ เราทำได้ยังไงนะครับ อันดับแรกก็คืออ่านโจทย์นะครับ แล้วก็ดูว่าเขาให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้าง อย่างข้อที่หนึ่งนี้เขาบอกว่าซอสปรุงรส เจ็ด ลิตร ก็คือให้ข้อมูลว่ามีซอสปรุงรสอยู่ เจ็ด ลิตรนะครับ แล้วก็บรรจุขวดนะครับ ให้ปริมาณเท่าๆกันนะครับ ก็คือเอามาแบ่งนั่นเองนะครับ ให้เท่าๆกันเลยเขาได้ทั้งหมด สิบสี่ ขวด คำถามอยู่ตรงนี้ครับ คำถามบอกว่าซอสปรุงรส หนึ่ง ลิตร จะบรรจุขวดได้กี่ขวดนะครับ มีข้อมูลมานะครับ สองอย่างคือ เจ็ด ลิตร ได้ สิบสี่ ขวด และไอ้หนึ่งลิตรล่ะจะได้เท่าไหร่ เราจะทำได้ยังไงนะครับ เขียนล้อคำถามนะครับ เขียนล้อจากโจทย์นะครับ เราก็จะสามารถที่จะหาคำตอบได้ เริ่มต้นเลยนะครับ แสดงวิธีทำ เราก็บอกเลยครับ เขาให้อะไรมาครับ น้ำซอสปรุงรสใช่ไหมครับ เจ็ด ลิตร เราก็แสดงวิธีทำว่าเรามีน้ำซอสปรุงรสอยู่ปริมาณ เจ็ด ลิตรครับ เจ็ด ลิตรนะครับ ให้อะไรมาอีกครับ บอกว่าบรรจุขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้ สิบสี่ ขวด แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเลยครับ บรรจุขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้เท่าไหร่นะครับ สิบสี่ ขวด คำถามถามว่าน้ำซอสปรุงรส หนึ่ง ลิตร บรรจุได้กี่ขวดนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ สรุปมาว่าดังนั้นน้ำซอสปรุงรส หนึ่ง ลิตร จะบรรจุได้กี่ขวด ทีนี้นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องเอาตัวเลขสองตัวที่เขามีให้เนี่ยครับ มาทำการคำนวณหานะฮะคำนวณหาอะไรครับ คำนวณหาว่าได้กี่ขวดนะครับนะฮะคำนวณว่าได้กี่ขวดจากน้ำซอสปรุงรสแค่ หนึ่ง ลิตร เดิมมี เจ็ด เป็น สิบสี่ วิธีคิดเราทำยังไงครับนะครับ เราจะเอา เจ็ด กับ สิบสี่ นี้มาทำอะไรกันนะครับ เราทำการคิดนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรามีซอสปรุงรสอันนี้สมมติว่าเป็นที่เก็บซอสนะ เป็นชามเป็นอะไรก็แล้วกัน ทั้งหมด เจ็ด ลิตรนะครับ เจ็ด ลิตร เอาไปแบ่งใส่ขวดได้ทั้งหมดสิบสี่ขวดเอาไปแบ่งได้นะครับสิบสี่ขวด ละไว้นะครับขวดที่หนึ่งขวดที่สองขวดที่สาม ไปจนถึงขวดที่ สิบสามแล้วก็ขวดที่สิบสี่นะครับ เจ็ดลิตรเนี่ยเอาไปแบ่งใส่ขวดได้ทั้งหมด สิบสี่ขวด คำถามคือซอสปรุงรสหนึ่งลิตรจะบรรจุได้กี่ขวด มันจะทำยังไงครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับ ในส่วนของเจ็ดลิตรนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งลิตรเท่านั้น นะครับ เปลี่ยนมาจากเจ็ดเป็นหนึ่งลิตร ฝั่งนี้มันจะเหลือกี่ขวดทำยังไงให้เจ็ดเหลือหนึ่งลิตรครับ เราก็ต้องมีการแบ่งใช่ไหมครับ แบ่งตรงนี้ออกเป็นทั้งหมดอยู่เจ็ดส่วนจากเจ็ดลิตรมันก็ เป็นไงครับ แบ่งเป็น เจ็ดส่วน จากเจ็ดลิตรก็จะเหลือหนึ่งลิตรละส่วนละหนึ่งลิตร แล้วเราก็เอามาแค่ส่วนเดียว เราก็จะได้หนึ่งลิตร ตามทันไหม อีกทีนะครับ เรามี ซอสปรุงรสอยู่เจ็ดลิตร นะครับมีซอสปรุงรสอยู่เจ็ดลิตรนะแต่คำถามถามว่าซอสปรุงรสหนึ่งลิตรล่ะจะใส่ขวดได้กี่ขวด ฉะนั้นเราจะทำยังไงครับ เราก็ทำการแบ่งซอสปรุงรสให้มันเหลือแค่หนึ่งลิตรแต่ต้องแบ่งให้มันเท่ากันครับ พอเราแบ่งเท่ากับหนึ่งลิตรปุ๊บมันจะแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนถูกต้องไหมครับ หนึ่งลิตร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 ทั้งหมดเจ็ดส่วนก็คือ หนึ่ง เจ็ดครั้งก็จะได้เจ็ดลิตร ตามทันนะ ฉะนั้นถ้าเราทำการแบ่งทางฝั่งนี้ออกเป็นเจ็ดส่วน ฝั่งของสิบสี่ขวดมันก็จะต้องถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนเท่ากัน ก็ต้องแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนเหมือนกันครับ เจ็ดส่วน เหมือนกัน โอเคนะ คือนี่เมื่อถูกแบ่งเจ็ดฝั่งนี้มันก็ต้องถูกแบ่งเจ็ดครับเพราะมันจะได้สัดส่วนที่เท่ากัน นะครับ มันจะได้สัดส่วนที่เท่ากันฉะนั้น การแบ่งคืออะไรครับ การแบ่งคือ แบ่งคือการหาร คือการหารครับ ฉะนั้นมันจะทำอะไรครับ ระหว่าง สิบสี่ กับ เจ็ด นะครับ ก็คือเอา สิบสี่ มาหารด้วย เจ็ด นั่นเอง ฉะนั้นก็จะได้ตรงนี้ครับ เขียนว่า สิบสี่ หาร เจ็ด จะสังเกตว่ามันก็คือตัวเลขสองตัวนี้นั่นเองครับ ที่เอามาตั้งแล้วก็หารกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสี่ หาร เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ฉะนั้นได้คำตอบคือ สอง ขวด นะครับ น้ำซอสปรุงรสทั้งหมดมี เจ็ด ลิตรเนี่ย ใส่ขวดได้ สิบสี่ ขวด ฉะนั้นถามว่าถ้า หนึ่ง ลิตรจะบรรจุได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือบรรจุจะต้องมาได้เป็นขวด ฉะนั้นเราเอาขวดตั้งแล้วก็เอาลิตรเนี่ยหารนะครับ ก็จะได้ สอง รู้ที่มาแล้วเนาะ จริงๆก็คือ สิบสี่ กับ เจ็ด เนี่ยครับ ถ้าใครรู้ปุ๊บ เราจะเอา สิบสี่ ตั้งหารด้วย เจ็ด แล้วได้คำตอบออกมาเป็นขวดหนึ่งลิตรทันทีนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปว่าไอ้สิบสี่ นี้กับ เจ็ด มันจะเอาไปทำอะไรกัน นะครับ เอาไปคูณกันหรือเปล่า เอาไปหารกัน หรือเอาไปทำอะไรกันนะครับ ลองมองเป็นลักษณะของภาพอย่างนี้นะครับ ซอสปรุงรส เจ็ด ลิตร แบ่งออกเป็น สิบสี่ ขวด ฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้แค่ลิตรเดียวเราทำยังไงครับ เราต้องแบ่งซอสตรงนี้ ให้มันเหลือลิตรเดียวก็คือแบ่งออกเป็น เจ็ด ส่วน การแบ่งคือการหารครับ แบ่งคือการหาร เมื่อฝั่งนี้หาร เจ็ด ฝั่งนี้ก็ต้องหาร เจ็ด นะครับ หรือฝั่งนี้แบ่งเป็น เจ็ด ฝั่งนี้ก็ต้องแบ่งเป็น เจ็ด ฉะนั้น สิบสี่ ก็เลยต้องเอามาหารด้วย เจ็ด นะครับ ซึ่งจะได้คำตอบออกมาว่า สอง ขวดนะครับ ตอบคำถามได้เลยครับว่า สอง ขวด นะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ จะสังเกตนะครับ มีวิธีการคิดลัดอยู่อีกแบบหนึ่งก็คือ เจ็ด ให้กลายเป็น หนึ่ง เราทำยังไงให้ เจ็ด กลายเป็น หนึ่ง ครับ ซอสปรุงรส เจ็ด ลิตร เจ็ด ให้กลายเป็น หนึ่ง เจ็ด จะกลายเป็น หนึ่ง ได้ก็คือเอา เจ็ด ไปหาร เจ็ด เอา เจ็ด มาหาร หารด้วย เจ็ด นะครับ มันถึงจะกลายเป็น หนึ่ง เมื่อตรงนี้ถูกหารด้วย เจ็ด ตรงฝั่งนี้ก็ต้องหารด้วย ตัวเลขตัวเดียวกัน นะครับ จะต้องหารด้วยตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ โอเคไหม มันถึงได้กลายเป็น สิบสี่ หาร เจ็ด ตรงนี้ครับ นะเพราะว่า เจ็ด มันถูกหารแล้วกลายเป็น หนึ่ง ก็ต้องเอา เจ็ด มาหารฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็คือ สิบสี่ หาร เจ็ด โอเคนะครับ ไปข้อที่สองกัน ข้อที่สอง ติ๋มซื้อเนื้อไก่สดห้ากิโลกรัมจ่ายเงินสี่ร้อยบาท เนื้อไก่หนึ่งกิโลกรัมราคาเท่าใด นะครับ เขียนล้อไปเหมือนเดิมครับแสดงวิธีทำนะครับใส่ข้อมูลเข้าไปตามที่โจทย์บอก ติ๋มซื้อเนื้อไก่สดกี่กิโลครับ ห้ากิโลกรัม นะครับ ต่อไปคืออะไรครับห้ากิโลนี้จ่ายเงินไป สี่ร้อยบาท ถามทันนะไม่ได้เอามาจากไหนครับมาจากข้างบนนี่แหละ ถามว่าไก่สดหนึ่งกิโลกรัมราคาเท่าใด ถ้าอย่างนี้คิดออกไหม ราคาเป็นอะไรครับถามราคา ราคาเป็นบาท นะครับ ราคาเป็นบาทฉะนั้น มันจะต้องแน่นอนเลยครับจะต้องเอาเอาเนี่ยครับราคาถามราคานะครับราคาเป็นบาทฉะนั้นจะเอาราคามาตั้ง แน่ๆครับ แล้วก็หารด้วยกิโลกรัม หารด้วยห้า เท่ากับกี่บาทครับ เท่ากับแปดสิบบาท ห้า แปด สี่สิบนะครับห้าหารแปดได้สี่สิบแล้วก็มีเหลือศูนย์อีกตัวหนึ่งก็เป็นแปดสิบเนาะแปดสิบบาท นะครับ เขียนคำตอบตรงนี้ได้ว่าแปดสิบบาท ถ้าใครไม่ทันลองคิดด้วยวิธีเดิมนะครับ เราต้องการที่จะทราบหนึ่งกิโลกรัม เดิมมันเป็นห้า ห้าทำยังไงให้กลายเป็นหนึ่งครับ นะครับห้าทำยังไงให้กลายเป็นหนึ่ง ให้เอาไปหารห้า แล้วมันก็จะกลายเป็นหนึ่งถูกไหมครับ หารหกได้ไหมหารหกไม่ได้นะครับหารหกก็จะน้อยกว่าหนึ่งหารสามหารสองก็ไม่ได้นะครับเอาห้าไปหารห้าได้หนึ่งฉะนั้นสี่ร้อยต้อง สี่ร้อยก็ต้องหารห้าเหมือนกัน เป็นที่มาของตรงนี้ครับ สี่ร้อยหารห้า นะครับ โอเคเนาะ เพราะเรารู้ว่าห้า กิโลกรัมเอาห้าไปหารแล้วเหลือห้าหารห้าเหลือหนึ่งเราต้องเอาตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ นะครับไปใช้กับตรงนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นสี่ร้อยหารห้าเนาะหรือว่ามองอย่างนี้ก็ได้ครับมองเป็นรูปนะครับ มองเป็นรูปว่า เงินเรามีเงินอยู่เนี่ยสี่ร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญแล้วกันนะมีเหรียญเยอะแยะเลยครับ สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาท มันได้ไก่มาห้ากิโลครับ แล้วแบ่งเป็นไก่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไก่ห้ากิโลเนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งกิโลห้าครั้งใช่ไหม นี่อันนี้กิโลกรัมนะครับ หนึ่งกิโลกรัมฉะนั้นจะต้องมีการแบ่งเป็นกี่ส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฉะนั้นสตังค์ก็ต้องเอามาแบ่งเป็นห้าส่วนเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม นะครับฉะนั้นไอ้ตัวนี้สี่ร้อยบาทเนี่ยจะต้องถูกแบ่ง แบ่งเป็น เป็นห้าอันนี้เป็นห้าส่วน อันนี้ก็ต้องแบ่งเป็นห้าส่วนเหมือนกัน การแบ่งนะครับแบ่งก็คือการ หาร นะครับ แบ่งก็คือการหารนั่นเองนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ นะฮะอันนี้คือที่มาว่าทำไมถึงเอาสี่ร้อยไปหารห้านะครับมองยังไงก็ได้นะมองเป็นภาพ นะครับ หนึ่งกิโลจะได้กี่บาทก็คือมันมีห้ากิโลใช่ไหมก็ต้องแบ่งเป็นห้าส่วนเพื่อจะได้ส่วนละหนึ่งกิโลเมื่ออันนี้แบ่งเป็นห้าส่วนเงินก็ต้องแบ่งเป็นห้าส่วนด้วย นะครับก็เลยต้องเอาสี่ร้อยไปหารห้าตามนี้นะครับหรือมองตามนี้ก็คือ ห้ากิโลทำยังไงให้มันกลายเป็นหนึ่งเอาห้าไปหาร นะครับห้าไปหารห้าจะได้หนึ่ง ฉะนั้นสี่ร้อยก็ต้องหารห้าด้วยหารให้มันเท่ากันนะครับข้างนี้หารอะไรอันนี้ก็หารอันนั้นนะครับ ได้แล้วคำตอบของข้อที่สองนะครับ ข้อสุดท้ายละของหน้านี้ นะครับ วันดีซื้อสมุดเก้าเล่ม นะครับราคาเล่มละยี่สิบห้าบาท วันดีต้องจ่ายเงินนี่ถามเงินนะครับ มีสมุดนะครับ มีเงินนะครับถามเรื่องเงินนะครับ สมุดเก้าเล่ม วันนี้ซื้อสมุดเก้าเล่ม ราคาเล่มละยี่สิบห้าบาท นะครับเขียนล้อไปเหมือนเดิมนะครับราคาเล่มละ ยี่สิบห้าบาท วันดีต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นะครับวันดีต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ใช้ยี่สิบห้าหารเก้าไหมครับ จะสังเกตนะครับว่า ราคา เก้าเล่มเล่มละนะครับเขาบอกว่าเล่มละ นะครับเล่มละยี่สิบห้าบาทก็คือหนึ่งเล่มเนี่ยครับ ยี่สิบห้าบาท ฉะนั้นมันจะไม่ใช่เก้าให้กลายเป็นหนึ่งนะครับแต่มันเป็นหนึ่งให้เพิ่มเป็นเก้า ทำยังไงให้หนึ่งเพิ่มเป็นเก้าครับ เอาหนึ่งไปคูณเก้า มันถึงจะได้เก้าถูกต้องไหม นี่เพราะเขาบอกว่าเล่มละนะ นะครับซื้อเล่มละ นะครับหนึ่ง คูณเก้าได้เก้าฉะนั้นเราก็จะต้องเอายี่สิบห้านี่ไปคูณกับ เก้าด้วยครับ ฉะนั้นโจทย์ตรงนี้จะเป็น ยี่สิบห้าคูณเก้าครับไม่ใช่ยี่สิบห้าหารเก้านะครับ เท่ากับกี่บาทครับ คูณกันได้ไหม เก้า ห้า สี่สิบห้า โอเค ได้มาเป็น สองร้อยยี่สิบห้า บาท ตอบคำถามได้แล้วครับ สองร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้ข้างล่างนี่อาจจะเขียนเป็นเลขไทยเนาะ อันนี้แล้วแต่คุณครูแล้วกันนะครับ สิ่งที่เรา ทำแล้วมันสามารถสลับกันได้ก็คือสองบรรทัดนี้นะครับ เขียนอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้นะครับ ทั้งทั้งส่วนของ ข้อที่เป็นข้อสองแล้วก็ข้อหนึ่งด้วยนะครับ สามารถเขียนสลับกันได้ อันนี้ไม่งงเนาะทำไมไม่ไม่ไม่หารนะครับ ไม่ใช่เก้าให้กลายเป็นหนึ่งนะ ไม่ได้วันนี้ซื้อเก้าเล่มราคายี่สิบห้าบาท แล้วซื้อหนึ่งเล่มเท่าไหร่ไม่ใช่เขาไม่ได้ถามตรงนี้เขาบอกว่าเขาซื้อเก้าเล่ม แต่ราคาเล่มละก็คือราคาหนึ่งเล่มเนี่ยมันเก้าบาทเอ้ยราคาหนึ่งเล่มเนี่ยมันยี่สิบห้าบาท ถ้าเก้าล่ะ ก็คือหนึ่งเพิ่มเป็นเก้า ทำได้ยังไง ก็คือหนึ่งไปคูณเก้ามันถึงจะเพิ่มเป็นเก้าฉะนั้นยี่สิบห้าก็ต้องเอาไปคูณเก้าด้วยครับ นะครับ วิธีคิดข้อนี้ก็จะต่างจากสองอันตรงที่ตะกี้เป็นหารอันนี้จะเป็นการคูณนะครับ เอาละเสร็จแล้วสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ